สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nattanicha Prapas รหัสนิสิต 651031074 วันนี้จะมานำเสนอเค้าโครงวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาการอ่านจับใจความสำคัญภาษาไทย ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิค CIRC ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากการที่ผู้สอนจัดการเรียนการสอนภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยได้จัดการเรียนรู้ในหน่วย การอ่านจับใจความสำคัญ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ คุณครูมอบหมายกิจกรรมกลุ่ม การอ่านจับใจความสำคัญจากนิทาน ครูแจกบทความให้ผู้เรียนอ่านเป็นกลุ่ม ซึ่งเป็นการนำนิทานเข้ามาสอดแทรกในการอ่านจับใจความสำคัญ และได้มอบหมายงานรายบุคคล ให้ผู้เรียนทำแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ โดยให้ผู้เรียนเขียนสรุปใจความสำคัญ และเขียนโครงเรื่องจากนิทาน ขณะที่ให้ผู้เรียนทำกิจกรรม สังเกตเห็นว่า ผู้เรียนไม่สามารถทำความเข้าใจกับเนื้อหาได้ ผู้เรียนไม่เข้าใจในการอ่านจับใจความสำคัญ เนื่องจากในการสอน ผู้เรียนยังไม่สามารถจับประเด็นจากเรื่องที่อ่านได้ และผู้เรียนยังขาดทักษะในการอ่านจับใจความสำคัญ ส่วนหนึ่งที่สำคัญสืบเนื่องจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นกิจกรรมในเนื้อหาวิชา ไม่ได้เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ จากพฤติกรรมของผู้เรียนอาจกล่าวได้ว่า ผู้เรียนยังขาดทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ ปัญหาที่พบในชั้นเรียน 1. ผู้เรียนไม่สามารถทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่สอนได้ จากการทำกิจกรรมกลุ่ม และทำแบบฝึกทักษะรายบุคคล ผู้เรียนตอบไม่ได้ว่าส่วนไหนคือใจความสำคัญของเนื้อหา สรุปข้อคิดที่ได้จากเรื่องที่อ่านไม่ได้ 2. ผู้เรียนไม่เข้าใจในการอ่านจับใจความสำคัญ เนื่องจากในการสอน ผู้เรียนยังไม่สามารถจับประเด็นจากเรื่องที่อ่านได้ จึงทำให้ผู้เรียนยังขาดทักษะในการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ เอกสารที่เกี่ยวข้อง หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้และความคิด ให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน ให้ผู้เรียนมีทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ และได้กำหนดคุณภาพของผู้เรียน เมื่อเรียนจบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยมีสาระที่เกี่ยวข้องกับการอ่านจับใจความสำคัญนั่นเองค่ะ ในส่วนกรมวิชาการ กระทรวงศึกษาธิการ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจใจความสำคัญและรายละเอียดของเรื่องได้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนคาดคะเนเหตุการณ์เรื่องราวจากเรื่องที่อ่านได้ค่ะ ชัยวัฒน์ สุทธิรัตน์นะคะได้เสนอแนวคิดการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิค CIRC เป็นเทคนิคการเรียนแบบร่วมมือที่แบ่งกลุ่มผู้เรียนตามระดับความสามารถ ซึ่งในกลุ่มจะประกอบไปด้วยผู้เรียนที่มีความสามารถในการอ่านที่แตกต่างกัน กิจกรรมนะคะจะเป็นแบบทีมและจะมีแบบรายบุคคลด้วย เพื่อทำงานตามกิจกรรมแบบร่วมมือ โดยจะมีการจับคู่กันอ่านสรุปเรื่องที่อ่านให้เพื่อนอีกคนหนึ่งฟัง ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน และฝึกการทำงานเป็นทีมให้กับผู้เรียนสามารถจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ค่ะ ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค CIRC จะประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนนะคะ 1. นำเสนอบทเรียนต่อชั้นเรียน 2. ปฏิบัติกิจกรรมการอ่านในกลุ่มประกอบด้วยกิจกรรม 3. ประเมินผล ซึ่งทั้ง 3 ขั้นตอนนี้นะคะ จะส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการพัฒนาการอ่านจับใจความสำคัญนั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์การวิจัย 1. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิค CIRC ที่ช่วยส่งเสริมการอ่านจับใจความสำคัญภาษาไทยของผู้เรียน 2. เพื่อศึกษาการอ่านจับใจความสำคัญของผู้เรียน ที่ได้จากการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค CIRC เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1. แผนการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือโดยใช้เทคนิค CIRC ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. แบบสังเกตพฤติกรรมการอ่านจับใจความสำคัญ ผู้วิจัยทำการสังเกต พฤติกรรมการอ่านจับใจความสำคัญของผู้เรียน ระหว่างทำกิจกรรมของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เกณฑ์การใช้คะแนนแบบรูบิก แบ่งออกเป็น 4 ระดับ คือ ระดับดีมาก 4 คะแนน ระดับดี 3 คะแนน ระดับพอใช้ 2 คะแนน ระดับปรับปรุง 1 คะแนน ซึ่งเป็นเกณฑ์ในการให้คะแนนแบบรูบิก ผู้เรียนจะสามารถอ่านจับใจความสำคัญจากแบบฝึกทักษะ หรือให้คำตอบที่มีเหตุผลจากเรื่องที่อ่านได้ 3. แบบประเมินผลงาน เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ระหว่างการจัดการเรียนรู้ มีลักษณะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับผู้เรียนรายบุคคล ในการทำแบบฝึกทักษะ บันทึกร่องรอยการทำกิจกรรม และตอบคำถามตามสถานการณ์ที่กำหนด โดยให้เกณฑ์การให้คะแนนแบบรูบิก แบ่งออกเป็น 4 ระดับ คือ ระดับดีมาก 4 คะแนน ระดับดี 3 คะแนน ระดับพอใช้ 2 คะแนน และระดับปรับปรุง 1 คะแนนค่ะ 4. แบบสะท้อนผลการเรียนรู้ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาแนวทาง การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ โดยใช้เทคนิค CIRC